ให้อาจารย์ปู่นะคะ ซึ่งดำเนินการต่อ ก่อนที่แหม่มจะลงไปแหม่มขอกล่าวนำนามแทบปากทุกท่านเลยนะคะ ที่ให้การสนับสนุนแหม่มในครั้งนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้อาจารย์แหม่มครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวในช่วงนี้นะครับทุกท่านครับผมขอแจ้งกำหนดการต่อไปนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะเบรกนะครับก็คือให้ทางท่านอาจารย์แหม่มได้พักผ่อนสัก5 นาทีนะก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการหรือวาระสำคัญ นะนั่นก็คือพิธีการงานวันเกิดของท่านเองนะครับในระหว่างนี้ก็สามารถที่จะพักผ่อนตามอัธยาศัยนะฮะสัก5 นาทีนะครับห้องน้ำทราบแล้วนะครับ ตอนนี้ก็แค่เวลาเที่ยงกว่าแล้วอดใจรอสักนิดนะครับ อาหารของเราเดี๋ยวหลังจะให้เราเสร็จพิธีการ ขั้นตอนต่อไปก่อนนะครับใช้เวลาสั้นๆไม่มากนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเข้ามาร่วมงาน นะวันเกิดแล้วก็หลังจากนั้นเราจะร่วมรับประทานอาหารด้วยกัน นะฮะกิจกรรมทุกอย่างในวันนี้นะครับเราจะใช้ห้องนี้ห้องเดียวนะครับไม่มีการมูฟไปที่ห้องอื่นนะครับแล้วกิจกรรมจะรันยาวไปถึง 16 นาฬิกาเลยนะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยไหนๆมาแล้วนะครับก็มาร่วมแสดงความยินดีนะครับนะใน2มิติเลยก็คือว่าในเรื่องของงานวันเกิดแล้วก็การเปิดตัวของสมาคมนะครับ นะก็ถือว่าเป็นวันมงคลแล้วก็วันดีอีกวันหนึ่งจริงๆเลยนะครับ นะในระหว่างนี้นะฮะ โอเคนะครับเราให้เวลาประมาณสัก5 ถึง 10 นาทีนะให้อาจารย์แบบได้เตรียมความพร้อมเอาเลยนะฮะ ขึ้นเลยไหมฮะ โอเคครับ ในช่วงเวลาว่างๆนี้นะครับผมว่าเราจะไม่เครียดแล้วนะครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญพี่เขียดนะครับซึ่งเป็นตลกชื่อดังนะได้ขึ้นไป สร้างบรรยากาศสร้างสีสันให้กับท่านผู้มีเกียรติขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่เขียดเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ แม่ท่านพิธีกรก็ประกาศซะไม่กล้าขึ้นเลยทีเดียว จริงๆแล้วนะฮะก็ไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังอะไรหรอกครับ เผอิญว่าเคยอยู่ในวงการศิลปินตลก ซึ่งถ้าจะให้พูดไปแล้วมันก็ เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับอาจารย์แหม่มโดยตรงเลยนะฮะ ซึ่งการที่ผมได้มีโอกาสได้มายืนอยู่บนเวทีอันทรงเกียรตินี้นะครับ ก็เพราะอาจารย์แหม่ม เราเคย รู้จักกันมาน่าจะ ร่วม 30 ปีน่าจะได้นะครับ ซึ่งด้วย สัมพันธ์ทางครอบครัวเครือญาติทำให้เรามารู้จักกัน ก็เห็นพี่แหม่มมาอย่างยาวนานนะฮะเห็นตั้งแต่การใช้ชีวิตมาตั้งแต่ ลูกพี่แหม่มพี่เฟียสยังเล็กๆนะฮะจนทุกวันนี้เรียนจบเติบโตแต่งงานกันแล้ว ก็เห็น วิถี เห็นพัฒนาการนะฮะการใช้ชีวิตของอาจารย์แหม่มมา จนมีวันนี้เนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่า โอ้โหชื่นชมพี่สาวคนนี้มากเหลือเกิน นะครับ บอกตรงๆเลยเพราะในทุกช่วงชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยเห็นกันมานะฮะไม่คิดว่าพี่แหม่มของผมเนี่ยจะมาอยู่ในจุดนี้ณปัจจุบันนี้นะครับ เป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อ แต่ก็เป็นเพราะว่าความสามารถล้วนๆนะครับผู้หญิงคนนี้ไม่เคยหยุดนิ่งนะฮะเป็นผู้นำครอบครัวที่แข็งแกร่ง นะครับแล้วก็วันนี้ สิ่งที่ผมได้เห็นภายในงานนะฮะ เห็นผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านนะครับได้กล่าวถึงได้พูดถึงพี่แหม่มของผมเนี่ยก็รู้สึกว่า เป็นที่น่าปลาบปลื้มยินดีกับพี่สาวคนนี้มากจริงๆนะฮะ เพราะแต่ละท่านก็พูดคล้ายๆที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะว่า เห็นอาจารย์แหม่มมานานนะครับแล้วก็ไม่คิดว่า จะมาถึงวันนี้ได้ แล้วยิ่ง เบื้องหลังนะฮะ เบื้องหลังความสำเร็จเบื้องหลังที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยผลักดันนะฮะ ซึ่งรายชื่อแต่ละท่านเนี่ย โอ้โหเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองทั้งนั้นนะฮะ ถือว่า ขนลุกกับพี่แหม่มจริงๆนะฮะวันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีนะฮะ เปิดตัวสมาคมพระกิ่งประเทศไทยนะครับโดยอาจารย์แหม่มและก็ผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่าน และก็ รวมถึงวัน เป็นงานฉลองวันคล้ายวันเกิดด้วย นะครับเดี๋ยวก็จะมีการร่วมรับประทานอาหารนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะ ภาคบันเทิงนะฮะวันนี้ได้รับเกียรติจาก ผู้ที่ผมก็เห็น มาหลายปีเหมือนกันนะครับเป็นนักร้อง ระดับคุณภาพของประเทศไทยท่านหนึ่งนะครับซึ่งก็ รู้จักรักใคร่กันดีกับพี่แหม่มของผมเนี่ยมา ยาวนานนะครับเห็นมาทุกงานเลยแทบจะทุกงานถ้าเจอ งานก็จะเจอนะฮะวันนี้ได้รับเกียรติจากพี่วิน วีรชัยนะครับเดี๋ยวสักครู่จะได้ฟังเสียงนะครับ ยังครับพี่วินเดี๋ยว จะมีช่วงของพี่วินอยู่นะฮะ ก่อนที่จะเจอพี่วินวีรชัยก็พบกับวินมอเตอร์ไซค์ไปก่อนแล้วกันนะฮะ <laughs> ช่วงนี้เรานั่งทานนะจิบน้ำอัดลมจิบน้ำเปล่าไปเรื่อยๆก่อนนะครับเดี๋ยวสักครู่ก็จะมีช่วง จะมีการเสิร์ฟน้ำผู้ใหญ่นะฮะน้ำผู้ใหญ่หน่อยเสิร์ฟกันนั่นเป็นช่วงบ่ายนะครับเดี๋ยวก็จะได้รับประทานอาหารร่วมกัน วันนี้ก็หลายท่านก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีเนาะ วันนี้ก็ งานมางานพี่แหม่มนี่ก็อาจารย์แหม่มนี่ก็จะได้เห็นคุ้นหน้าคุ้นตากันดีหลายท่านนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวเราจะ มีพิธีเซอร์ไพรส์ นะครับ ช่วงนี้ <laughs> ก็มาดูผมเดินไปเดินมาไปก่อน พี่เฟียสสวัสดีครับพี่เฟียส พี่เฟียสนี่ก็เป็นรองนายกนะฮะ ตำแหน่งตอนนี้ก็รองนายก ยกเก้าอี้นะฮะยกเก้าอี้ยกโต๊ะอยู่ภายในงานนี่แหละ นะฮะขาดเหลืออะไรก็ เรียกพี่เฟียสได้ นี่ก็เป็นผู้ชายที่อยู่ข้างๆโอเคโอเครองนายกเข้าใจ <laughs> เป็นผู้ชายเป็นพี่ชายของผมนะครับ เราก็อยู่ในทุกช่วงเวลาของชีวิตซึ่งกันและกันมา ยาวนานเหมือนกันนะครับ ก็ทุกวันนี้ยังคบกันอยู่นะฮะยังไม่มีเรื่องอะไรทะเลาะกันนะ <laughs> แม้ถ้ามีคาราโอเกะนี่ก็น่าจะร้องคาราโอเกะได้ไปก่อนนะจริงๆแล้วเนี่ย <laughs> ไม่มีใช่ไหมแล้วช่วงพี่วินขึ้นนี่จะร้องยังไงครับเนี่ย อ๋อเขามีอยู่ใช่ไหมฮะ ร้องตอนนี้ได้สักเพลงไหมอาจารย์ อ่ะก็ เราก็ไม่ใช่ นัก